ดูด่วน 23 รายชื่อทีมชาติไทย ลุยเอเชียมาแล้ว ชนาธิป ธนวัฒน์ ศุภณัฏฐ์ประสานกันโคตรน่าดู ขณะที่ไร้ชื่อธีรศิลป์ธีรทรส่วนดูเกายังไม่ถึงเวลา อิชิอิจัดให้เต็มๆ เกิดอะไรขึ้นติดตามในคลิปนี้ครับ ดูด่วนๆกันเลยนะครับ มาพูดถึงเรื่องราวของ 23 รายชื่อทีมชาติไทย ชุดลุยศึกฟุตบอลเอเชียนคัพรอบคัดเลือกกันหน่อยนะครับ ซึ่งจะลงสนามเกมแรก ด้วยการเจอกับทีมชาติศรีลังกานะครับ ในวันที่ 25 มีนาคมนี้ แล้วก็มีอีกหนึ่งเกมคือในเกมอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์วันที่ 21 มีนาคม เจอกับอัฟกานะครับ ล่าสุดอิชิอิมีการประกาศ 23 ผู้เล่นออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ไปดูกันได้เลยนะครับ ไล่ตั้งแต่ตำแหน่งผู้รักษาประตูเนี่ยมีปฏิวัติคำไหมจากทรูแบงคอก และก็สลานนท์อนุอินจาก BG ส่วนคนที่เซอร์ไพรส์ติดเข้ามาคือภูวดลพลสงครามนะครับ นี่เป็นผู้รักษาประตูจากอยุธยาในศึกฟุตบอลไทยลีก 2 เป็นประตูวัยรุ่นด้วย โอ้โห นี่ถือว่าอิชิอิเซอร์ไพรส์เลยนะครับ หลังจากไปดูฟอร์มของผู้เล่นในไทยลีก 2 มาภูวดลก็ติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ โห น่าติดตามมากนะครับ ก็เป็น 3 ผู้รักษาประตูที่ติดมา ขณะที่ในส่วนของแนวรับเนี่ยตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟนะครับ มีโจนาธานเข็มดี ยังไงก็ต้องติดอยู่แล้วนะครับ เอเลียสดอเลาะสลิงคานพรมสุภะแล้วก็อีกหนึ่งคนที่ผมมองว่าถึงเวลาที่น้องเขาสมควรจะติดคือชินภัทรลีออจากราชบุรีคนนี้เล่นดีมากนะครับ ชินภัทรฟอร์มช่วงหลังตั้งแต่ย้ายจาก BG ไปราชบุรีเนี่ยแข็งแกร่งนะครับ ออกบอลกับเท้าได้ คุมเกมรับได้ดี ชินภัทรโจนาธานเอเลียสสลิงคาน ส่วนแบ็กซ้ายเนี่ยมีศาสลักไหประโคนจากบุรีรัมย์แล้วก็อีกหนึ่งคนเป็นทิตธรอักษรศรีนะครับ ไม่มีพี่อุ้มธีรทรบุญมาทันที่ยังไม่หายเจ็บ แบ็กขวาเนี่ยนิโคลัสมิเคลสันกับสุพนันบุรีรัตน์ ตรงกลางเนี่ยมิดฟิลด์นะครับก็จะมีพีรดลฉ่ำรัศมีนะพี่นิวฉ่ำยังติดอยู่ ในยุคนี้นะครับ แล้วก็มีวิรเทพป้อมพันธ์ก็ติดทีมชาติไทยอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็จะเป็นกองกลางชุด AFF ครั้งที่ผ่านมา แล้วก็มีวรชิต และคนที่ comeback กลับมาติดที่น่าสนใจคือเจ้าการธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรนะครับโอ้โหไม่เรียกไม่ได้ เพราะคนนี้ฟอร์มดีมากสำหรับธนวัฒน์แล้วผมว่าจะเข้ามาเติมเต็มในแดนกลางให้กับทัพช้างศึก ส่วนแนวรุกเนี่ยก็นำมาทัพโดยพี่เจชนาธิปสงกระสินนะครับ ก็ comeback กลับมาแล้วก็จะสวมปลอกแขนเป็นกัปตันทีมด้วยสำหรับพี่เจชนาธิปมีพี่เจชนาธิปเกมรุกทีมชาติไทยหวือหวาแน่นอนต้องซุยการันตีนะครับ แล้วก็มีเบนจามินเดวิดก็ติดอย่างต่อเนื่องเพราะฟอร์มดี สุประโชคสารชาติ confirm นะครับ มาเล่นให้กับทีมชาติไทยในการเจอกับทางฝั่งของศรีลังกานะครับ ถึงแม้ว่าเจลีก 2 จะมีโปรแกรมแต่ในเมื่อทีมชาติเรียกสุประโชคก็มา ขณะที่อีกหนึ่งคนก็มาจากไทยลีก 2 ครับ คือชานรงค์พรหมศรีแก้วครับจากชลบุรี FC เฮ้ยแนวรุกผสมผสานดูดีนะครับ ส่วนกองหน้าเนี่ยธีรศักดิ์เผยพิมายติดเข้ามาปรเมศอาจวิไลติดเข้ามาพาทิกกูตาฟสั้นก็ติดเข้ามาแล้วก็อีกหนึ่งคนที่จะขาดไม่ได้คือเจ้าแบงค์สุพนัทเหมือนตาครับที่กำลังโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนี่ก็เป็นรายชื่อ 23 คนของทีมชาติไทยที่ประกาศออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์เข้ามากันเอาพูดถึง 23 คนเนี่ยโหผมอะชอบอยากเห็นเลยนะชนาธิป สงกระสิน ธนวัฒน์ สุพนัทสุประโชคเล่นด้วยกัน โอ้โห 11 ตัวจริงผมนี่นะ ลองคาดการณ์กันเนี่ยมันน่ะประตูปฏิวัติเซนเตอร์ฮาร์ฟอะเอเลียสดอเลาะคู่โจนาธานซ้ายสัสลักษณ์ขวานิโคลัสมิเคลสัน กองกลางเนี่ยผมใช้นี่เลยนะครับวิรเทพป้อมพันธ์คู่กับ ธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรชนาธิปเป็นตัวรุกซ้ายเนี่ยเป็นในส่วนของสุประโชคสารชาติขวาเป็นสุพนัทเหมือนตา หน้าเป้า ปรเมศอาจวิไลหรือพาทิกกุตาฟสัน ชุดนี้น่าดูโดยมีสำรองเป็นเบนเดวิดพร้อมลงมาลากเลื้อยเฮ้ยถือว่าน่าติดตามนะครับอีชิเรียกนักเตะที่มี individual ความสามารถเฉพาะตัวดีๆมาเพียบเลยก็ติดตามรับชมส่วนคนที่ขาดไปไม่มีชื่อก็มีพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดากับพี่อุ้มธีรทรบุญมาทันนะครับสองนักเตะตัวเก่าที่มีอาการบาดเจ็บก็เลยไม่สามารถถูกเรียกมาได้นะครับยังไม่พร้อมนะอีกหนึ่งคนที่เสียดายที่ไม่ติดทีมชาติคือพิธิวัฒน์นะครับกองกลางจากบุรีรัมย์ไม่มีรายชื่อในทีมชาติไทยชุด 23 คนในการไปลุยเอเชียนคัพรอบคัดเลือกนะครับ ก็ประมาณนี้ส่วนหลายคนสอบถามว่าดูเกาเนี่ยทำไมอีชิไม่สนใจเหรอเล่นกับบุรีรัมย์ดีมากนะครับ คือดูเกาเนี่ยอีชิพูดเลยว่าเขาเคยเล่นให้กับทีมชาติออสเตรเลียชุดใหญ่มาแล้วและที่สำคัญมันยังไม่ครบกำหนดที่ดูเกาอ่ะจะมาเล่นให้กับทีมชาติไทยได้แล้วมันต้องยื่นเรื่องอีกมากมายเพราะฉะนั้นเนี่ยในเอเชียนคัพรอบคัดเลือกหรือทีมชาติไทยในเร็วๆเนี่ยดูเกาเนี่ย ยังไม่ได้ถูกเรียกมาแน่นอนนะครับเพราะว่ายังไม่ผ่านกฎยังไม่ผ่านเกณฑ์และเคยเล่นกับออสเตรเลียชุดใหญ่ก็เลยยากนะครับ ก็เป็นประมาณนี้แหละนี่เป็น 23 รายชื่อผู้เล่นของทัพช้างศึกทีมชาติไทยนะครับในการลุยเอเชียนคัพรอบคัดเลือกเกมแรกเจอกับศรีลังกามันแน่นอนนะครับ 25 มีนาคม BG Sport กับไทยรัฐถ่ายทอดสดแล้วก็อุ่นเครื่องกับอัฟกา 21 ก็ BG Sport กับไทยรัฐก็ถ่ายทอดสดเหมือนกันรอลุ้นรอติดตามนะครับถือว่าเป็นทีมชาติไทยที่เกมรุกน่าดูมากๆสำหรับผมนะครับดูแล้วน่าจะเพลินนะดูติดตามรับชมกันนะครับก็นี่แหละกับการประกาศรายชื่อ 23 ผู้เล่น น่าติดตามจริงๆนะครับเอาคุณผู้ชมล่ะคิดเห็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์เข้ามากันหน่อยพอใจไหมกับ23ผู้เล่นที่อิชิอิประกาศมาหรืออยากเห็นใครเข้ามาติดทีมชาติไทยบ้างก็คอมเมนต์เข้ามากันได้ส่วนตัวผมก็โอเคนะ แนวรุกเนี่ยอาจจะไม่มีสุภชัยเพราะเจ็บไม่มีธีรศิลป์เพราะเจ็บก็ยังมีเนี่ยปรเมศพาทิกธีรศักดิ์รวมไปถึงสุพนัทเหมือนตาก็เล่นหน้าได้ หรืออาจจะเอาเบนเดวิดลงมาเล่นตัวรุกและใส่สุพนัทเป็นกองหน้าก็เดี๋ยวรอติดตามนะครับเดี๋ยวก็จะมีการเก็บตัวฝึกซ้อมกันแล้วหลังจบโปรแกรมไทยลีกสุดสัปดาห์นี้ก็ภาวนาอย่าให้ใครเจ็บอย่าให้ใครป่วยเพิ่มนะอยากให้23ผู้เล่นเนี่ยที่อีชิเลือกมาไปกันแบบครบทุกคนไปกันแบบสมบูรณ์แล้วกันรอลุ้นนะครับบัตรเข้าชมเปิดจำหน่ายบัตรแล้วนะครับคุณผู้ชมเข้าไปดูเข้าไปติดตามรับชมกันได้นะครับสำหรับเรื่องราวของทีมชาติไทยน่าดูมากนะผมบรรยายเกมที่ไทยเจอกับศรีลังกาผ่านทาง BG Sport ก็อย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับอัปเดตประมาณนี้เรื่องราวของทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเข้ามาพูดคุยกันได้รวมไปถึงกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ YouTube ต้องซุยกันเช่นเคยนะครับคลิปนี้ประมาณนี้นะขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามรับชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าไปก่อนสวัสดีครับ